รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
ดื่มได้ทุกวันดีกับทุกคนอควาวิสเครื่องดื่มน้ำแร่ผสมวิตามิน by เจเล่
คอลลาเจนพลัส กลิ่นโยเกิร์ต ตราเอพลัส
108 ปี ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการบันทึกท่องเที่ยว และผมกล้าไกรพิษกันอีกครั้งหนึ่งครับ สัปดาห์นี้การเดินทางของเรายังอยู่กันที่ประเทศไอซ์แลนด์นะครับ และแน่นอนยังอยู่กับพี่นุ่นด้วย
ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะซื้อตั๋วใช่ไหมแต่ว่าเราสามารถซื้อผ่านเครื่องได้ จะมีเครื่องตรงนี้จัดการด้วยตัวคุณเองนะจ๊ะไปเดี๋ยวจะโชว์ครับว่า เขาทำกันยังไง ครั้งแรกใช่ไหม ถึงจะมาที่นี่7-8 ครั้งแล้ว แต่ก็นี่เป็นการเข้าครั้งแรก ใช่ แต่ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรก
คราวนี้จะเป็นแสง
ทีนี้เมื่อกี้พนักงานมาบอกว่าพอซื้อไอ้ตรงเครื่องนี้แล้วเนี่ยจะต้องไปหาเขาเพื่อจะได้เอา ticket นั่นเป็นแค่บิลว่าเราซื้อตั๋วแล้ว
โอเค
พนักงานอยู่นี่ค่ะ
กี้ผู้อยากเห็นแสงเหนือแต่เจอพายุ
ไม่ยังไงวันนี้จะเจอให้ได้ เดี๋ยวจะออกมาดู
แล้วก่อนที่โชว์มันจะแสดงให้เรามารอตรงนี้ 5 นาทีก่อนแสดง
ยังไง
ตรงนี้เข้าออกได้เท่าที่คุณต้องการกี่ครั้งก็ได้ค่ะ
แต่ว่า
ยังมีสติ๊กเกอร์
เฮ้ย แม่งเจ๋ง คือตัวเนี้ยข้างบนนี้จะเป็น พัฟฟินปลอมใช่ไหมเป็นแบบจำลองอะ่ะ แล้วพอเราส่องเข้าไปในกล้องเนี่ย ข้างในตัวส่องเนี่ยมันจะมีคล้ายๆกับแบบ ผมไม่รู้นะศัพท์เทคนิคเขาเรียกว่าอะไรเหมือน 3D tracking อะครับ เรา pan ไปทางไหนเนี่ยมันก็จะมีนกบิน แล้วมันก็จะมีspot นะครับ ที่แบบว่าถ้าเรา pan กล้องไปถึงจุดหมายเลขนี้นะ มันก็จะคัดภาพไปที่ activity ต่างๆ ของนกที่เขาทำอยู่แบบ ป้อนอาหารลูกมันหรืออะไรพวกเนี้ยกำลังบินไปหาอาหารอะไรเงี้ยครับผมว่าเออแม่งเจ๋งดี ตอนนี้คือเราฆ่าเวลาโดยการมาดู exhibition เพราะว่าอีกประมาณ 10 นาทีที่เราจะดูออโรราเนี่ยถึงจะเปิดให้เข้าชม เราไม่เจอของจริงเราดู visual ไปก่อนเนาะ
ใช่
ดูของปลอมไปก่อน
เดี๋ยวคืนนี้ผมสัญญาว่าผมจะพาน้องกี้ ซึ่งไม่เคยเห็นแสงเหนือในชีวิตเลย พาไปดู เพราะว่าวันนี้มีโอกาสน้อยมาก แต่มันก็มีโอกาสไงโอเค นี่ครับเดี๋ยวผมจะ pan ให้ดูนะข้างบนเราเนี่ย
คือ ฟ้ามันกว้างมากเลย
คือแม่งคือฟินอะเราซื้อตั๋วเท่าไหร่นะ4,500ซึ่งดีนะได้ดู exhibition แล้วก็ได้มีแบบ เหมือนท้องฟ้าจำลอง แล้วก็เป็น ice cave นี่ครับ เวลาเราซื้อตั๋วเนี่ยเราจะมีเนี่ยสติกเกอร์เป็นรูปสัญลักษณ์ของเพลัน เราก็จะมีสิทธิ์ที่จะแบบเข้าออกดู exhibition กี่รอบก็ได้เงี้ยซึ่งคุ้ม ถ้าแบบว่าเราดูไม่จุใจแล้วก็เดินเข้าเดินออกเข้าไปดูใหม่ได้ โอเคครับ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวจะถ่ายเล็กๆน้อยๆให้ดูแล้วกัน ไม่อยากรบกวนแบบ ท่านผู้ชมท่านอื่น โอเคครับ เป็นไงบ้าง
สุดยอด สุดยอดค่ะ สุดยอด
คือบอกเลยว่า
คุ้ม
คุ้มมาก 4,500
รู้สึกว่าทำไมมันดูตั้งนานแล้ว
เออ คือแบบ ว้าวมากอ่ะ ตอนช็อตไม่อยากจะ spoil คือแบบ
เฮ้ย คือชอบตอนที่แบบลูกโลกมันหมุนอะมันรู้สึกเหมือนแบบ
เออ
มันห้องมันหมุนไปด้วยเว้ย
นั่นแหละ
เข้าใจแล้วไอ้ตึกเนี่ยที่มันเป็นสองโดมอะคือโดมนึงมันเป็นหอนั้นไงโรงหนังอะที่เราไปดูกันมาเมื่อกี้กับอีกหอเป็น Ice Cave
ใช่ฮะ
เข้าใจละ
ทำไมมันต้องเป็นแบบเป็นโดมหลาย ๆ โดมใช่ไหม
โรงหนังมันเป็น 360 องศา ภาพมัน real มันเหมือนจริงมาก แล้วก็ได้ประวัติ
ได้รู้ความเป็นมาของ
ใช่ใช่
การเกิดขึ้นของออโรรามันมาจากไหนนู่นนี่นั่น แล้วแบบที่นั่งเหมือนแบบถ้าใครเคยดู IMAX อ่ะ คือมันสุดสายตาเราจริงๆนะ จากซ้ายไปขวาเนี่ยคือเหมือนเรานั่งอยู่ในโดมอ่ะแล้วเราก็นอนดูออโรราเนี่ย
เราอยู่ในโดม
เราอยู่ในโดมเออแม่
คือบนหลังคาโดมมันเป็นไอ้จออะจอหนัง 360 องศา
คือแบบดีใจตั้งคือ1 นาทีไปปุ๊บขนลุกแบบโหช็อตแบบ Amazing อ่ะคือว้าวอ่ะ
จริง
โอเค เดี๋ยวจะไป Ice Cave ตรงนี้คือ วัดนายโยกุฏ วัดนายโยกุฏเป็น ชั้นน้ำแข็ง ใหญ่
คุณประตูเปิดแล้ว
ไหน ว้าว moonwalk เข้ามาจ้า
อุ้ยตรงนี้เย็น เขาให้ใส่เสื้อโค้ทด้วยค่ะ เพราะว่าข้างในหนาวให้หนาวจริง
โอเค ตอนนี้เราอยู่ถ้ำ
Ice Cave
Ice Cave recommend เลยว่าคุณน่ะต้องมาตรงเนี้ย แล้วก็จะฟินอย่างผม
หยิบมาหยิบมา
ไม่มีวิกฤตไหน ที่คนไทยเอาชนะไม่ได้ เพราะคนไทยสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คนไทยก็ยังยิ้มสู้ เพราะความใจสู้ของคนไทยเป็นกำลังใจให้กลุ่มปตท.มุ่งมั่น คิดเพื่ออนาคต และทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนไทย
จะสวยงามขนาดไหนนะคะ ติดตามชมได้ในรายการบันทึกท่องเที่ยว ทุกวันเสาร์นะคะ เวลา 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มทางททบ 5 แห่งนี้ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ Ice Cave คือเจ๋งโคตรๆอ่ะ
เห็นไหมข้างหลังผมเขียวมากๆถือว่าเป็นวันที่โชคดีอีกวันครับ
พบกับรายการบันทึกท่องเที่ยวเวลา 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่ม ทางช่องททบ 5
เฮ้ย เจ๋ง
สนับสนุนโดย
คอลลาเจนพลัสกลิ่นโยเกิร์ตตรา A+
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดตังถั่งเช่าและวิตามินซี เอพลัส คอดี้
108 ปี ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมาถึงช่วงที่ 2 ของรายการแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในเบรกนี้พี่นุ่นจะพาพวกเราไปไหนกันต่อครับ
ข้างบนนี้จะเป็นพัฟฟินจำลองอ่ะ แล้วพอเราส่องเข้าไปในกล้องเนี่ย เราแพนไปทางไหนเนี่ยมันก็จะมีนกบิน ผมว่าแม่งเจ๋งดี เราไม่เจอของจริงเราดู visual ไปก่อนเนาะ
ใช่
ดูของปลอมไปก่อน
นี่ครับเดี๋ยวผมจะแพนให้ดูนะข้างบนเราเนี่ย
คือ ฟ้ามันกว้างมากเลย
คือฟินอะ วัดนายโยกุ วัดนายโยกุ เป็น ร้านน้ำแข็ง ใหญ่
คุณประตูเปิดแล้ว
ไหน ว้าว คุณวอลเข้ามาจ้า
อุ้ยตรงนี้เย็น
มันของจริงเว้ย มันคือของจริงอันนี้อยู่ในน้ำแข็งเป็น ice cave คือมันไม่ใช่ของปลอมนะเว้ย คือมันคือ ice cave จริงๆ คือ touch ได้ โอเค ตอนนี้เราอยู่ถ้ำ
Ice Cave
Ice Cave หนาวไหม
หนาว
เขาบอกว่าอุณหภูมิอยู่ที่-3 องศา คือ 4,500 เนี่ย ที่เพอร์แลนด์เนี่ย โคตรคุ้ม ได้ทั้ง Ice Cave เฮ้ยนี่น้ำแข็งจริงนะเว้ย น้ำแข็งจริงๆอ่ะ ได้ดูทั้งออโรรามี exhibition เกี่ยวกับ story ของประเทศไอซ์แลนด์ด้วย คือเจ๋งโคตรๆอ่ะ recommend เลยว่าคุณอ่ะต้องมาตรงเนี้ย แล้วก็จะฟินอย่างผมบอกเลย ข้างในนี้มันลบประมาณ3 องศาใช่มันสั้นๆนิดเดียว
มันถึงทางออกแล้วอะ
แต่ก็มาสัมผัสความหนาวไง
มันจะมีช่องเล็กๆให้แบบมุดเข้าไปเข้ามา แล้วก็เมื่อกี้เข้าไปซอยนึงมันจะมีแบบเป็นน้ำแข็งที่เขาบอกว่าจำลองมาจาก glacier จริงๆอ่ะที่แบบเป็น glacier แรกที่เหมือนกับว่าละลายแล้วจนหายไปอ่ะอยู่ตรงนี้
ไปเราออกไปกันเถอะ ถ้าใครมีอะไรนะ ชุดกันหนาวที่เขาแจกไว้ก็ใส่ลงไปแชปจบ ว้าว เจ๋งเนาะ เฮ้ย คุ้มว่ะ 4,500 บอกเลย ควรมานะ นี่ไง มันก็จะมีแบบวิดีโอ time lapse ที่แบบเนี่ย มันละลายลงไปเรื่อยๆ ผมหมายถึงว่าคุณเต็มอิ่มกับ exhibition หรือยัง
ยังเดี๋ยวยังไม่ได้ดูโต๊ะนี้
ตอนนี้เราอยู่1,170 สภาพ glacier เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
1,875
หมุนสิคุณหมุนดิ อ๋อกะเห็น อ๋อ มันไหลลงอย่างนี้
แต่คือกำลังสงสัยว่าตรงนี้มันเกี่ยวข้องอะไรกับ Ice Cave กับแสงเหนือ
ไม่เกี่ยวไง คือมันจะเป็นโซนๆเกี่ยวกับพวกภูมิประเทศอะไรเนี่ย พวกภูมิประเทศก็จะมีหินมาจากยังไง เทือกเขาอะไร เนี่ย พวกธาตุต่างๆ พวกแบบควอตซ์พวกหิน พวกแร่อะไรพวกเนี้ยก็จะบอก
อลังการมาก
คือถ้าพูดง่ายๆเหมือนเป็นแบบพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ย่อมๆ คือตอนเนี้ยก็หมดละ exhibition เราก็น่าสนใจอยู่ แล้วก็ เนี่ยก่อนออกอ่ะ มันจะมีเขาจะให้เขียนแบบความประทับใจ เขาแบบมาชมแล้วยังไง
รู้สึกยังไงใช่ไหมอ่า
รู้สึกยังไงเนี่ยข้างหลังเนี่ยครับ ก็จะมีนี่นะ ก็จะเป็นแผ่นอะคริลิกเขาก็จะให้เราเขียนความประทับใจว่าเฮ้ยยังไงบ้างนู่นนี่นั่นอย่างนี้เดี๋ยวผมก็จะเขียนของผม มาคุณถึงเวลาละ จบแล้วสำหรับทริป1วัน ก็คือหมายถึงว่าจบแล้วสำหรับทริปที่มาเที่ยวที่เพอร์แลนด์คือทริปหนีฝน
ค่ะ
คือเที่ยว
ใช่
ตรงไหนไม่ได้เลยคือเราหนีฝนมาเพอร์แลนด์แล้วเราก็มาเข้า exhibition
ใช่
แล้วมันก็โคตรว้าวแล้วมันก็โคตรคุ้ม
ใช่
4,490 โครนา
ใช่ค่ะ
ใช่ครับซึ่งมันโคตรคุ้มเลยคุณควรจะมานะเพอร์แลนด์เนี่ยไม่ได้มีดีแค่วิว360องศาเพื่อชมวิวรอบเมืองเรกยาวิกเท่านั้นแต่ ตัว exhibition เนี่ยคือแบบคือความดีงามอ่ะผมบอกเลยว่าคุณควรนะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อว่าพี่นุ่นจะพาพวกเราไปที่ไหนครับ
น่าจะเป็นประเทศเดียวในโลกที่สามารถมองเห็นแสงเหนือได้จากทุกที่ เห็นไหมข้างหลังผม เขียวมากๆวันนี้ KP4 ครับแบบว่าเขียวสาใจเลยอะ
108 ปีธีรราชพระบาทเจ้า ถ้าโปรดเกล้าก่อกำเนิดเกิดออมสิน พระคุณล้ำน้ำพระทัยสุรายริน เพื่อแผ่นดินศิวิไลไทยพัฒนา เพื่อการออมยั่งยืนเป็นพื้นฐาน ปณิธานเทิดนิยามความก้าวหน้า เพื่ออยู่ดีกินดีวิถีประชา เพื่อคุณค่าเสริมสร้างเพื่อสังคม
ตอนนี้เราอยู่ Ice Cave คือเจ๋งโคตรๆอ่ะ
เห็นไหมข้างหลังผมเขียวมากๆถือว่าเป็นวันที่โชคดีอีกวันครับ
พบกับรายการบันทึกท่องเที่ยวเวลา 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่ม ทางช่องททบ 5
เฮ้ย เจ๋ง
ไม่มีวิกฤตไหน ที่คนไทยเอาชนะไม่ได้ เพราะคนไทยสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คนไทยก็ยังยิ้มสู้ เพราะความใจสู้ของคนไทยเป็นกำลังใจให้กลุ่มปตท.มุ่งมั่นคิดเพื่ออนาคตและทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนไทย
สนับสนุนโดย
ดื่มได้ทุกวันดีกับทุกคนอควาวิสเครื่องดื่มน้ำแร่ผสมวิตามิน by เจเล่
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดตังถั่งเช่าและวิตามินซี เอพลัส คอดี้
กลับมาที่ช่วงสุดท้ายของเรากันแล้วนะครับ ธรรมชาติที่สวยงามรอคุณผู้ชมกันอยู่ เดี๋ยวให้พี่นุ่นพาเที่ยวกันต่อเลยนะครับ
ตอนนี้อยู่ในข้าวแข็งเป็น ice cave คือมันไม่ใช่ของปลอมนะคือมันคือ ice cave จริงๆ คือ touch ได้ หนาวไหมมาเขาบอกว่าอุณหภูมิอยู่ที่-3 องศาเพอร์แลนด์เนี่ยไม่ได้มีดีแค่วิว 360 องศา ตัว exhibition เนี่ยคือแบบคือความดีงามอ่ะผมบอกเลยว่าคุณควรนะ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่สถานที่ที่ผมจะมาถ่ายแสงเหนือละ ตอนนี้ก็อากาศดีมาก ไม่มีลม ลม ไม่แรงมากเท่ากับตอนออกมาตอนนี้ประมาณเกือบ3 ทุ่มนะครับ ดูจากในแอปพลิเคชันเนี่ยแอปพลิเคชันแจ้งว่าจะมาประมาณสัก4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนประมาณนี้ อันนี้ก็รอครับ จุดที่ผมมาเนี่ยก็จะเป็นทะเลสาบ กะว่าแบบถ้าแสงเหนือมานี่จะได้แบบแสงเหนือข้างบนแล้วก็ สะท้อน
ทะเลสาบข้างล่างด้วยก็น่าจะสวยไปอีกแบบแต่ว่ามาจองพื้นที่ ตั้งแต่ สองทุ่มครึ่ง ตอนนี้คือ สี่ทุ่มแล้วน้องยังไม่มา แอปพลิเคชันแจ้งว่าน้องยังอยู่ที่Norwegian Sea อยู่เลยกำลังค่อยๆลอยมาก็ กำหนดธรรมชาติไม่ได้ก็ต้อง รอต่อไปจนกว่าน้องจะมาแต่ว่าในถ้าท้ายที่สุดเนี่ยไม่มานี้ไม่มา หรือว่าถ้ามาเนี่ย น้องเขาไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการเนี่ยก็อาจจะต้องแบบ ย้ายมุมไปหามุมถ่ายใหม่ครับก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึง คือจริงๆเนี่ยที่ไอซ์แลนด์เนี่ยก็จะเวลาที่แสงเหนือมาเนี่ยก็สามารถ ถ่ายได้ทุกที่ครับเพราะว่า น่าจะเป็นประเทศเดียวในโลกแหละที่สามารถมองเห็นแสงเหนือได้จากทุกที่ ของประเทศ ถ้าไปประเทศอื่นๆที่เขาบอกว่ามีแสงเหนือเนี่ยก็จะเป็นโซนตอนบนของประเทศมากกว่าที่อยู่ใกล้ขั้วโลกเหนือ แต่ของประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยเป็นเกาะแล้วแสงเหนือเนี่ยพาดผ่าน ทั้งเกาะครับก็คือทั้งประเทศนั่นแหละก็เราอยู่ส่วนไหนของประเทศก็สามารถเห็นแสงเหนือได้หมดเลย จากที่ คือตอนที่ไปที่ ริมทะเลสาบนะครับ มุมที่เราถ่ายเนี่ยมันก็ โดนแสงของเมือง สะท้อนเข้ามาทำให้เห็นแสงเหนือไม่ชัดแต่ตอนนี้คือแบบ เห็นไหมข้างหลังผม เห็นไหมข้างหลังผมเขียวมากๆวันนี้ KP4 ครับแบบว่าเขียวสะใจเลยอะ คือตอนแรกผมนึกว่า น้องจะไม่มาแล้วแต่วันนี้ก็น้องก็มาให้ สมใจอยากก็ ถือว่าเป็นวันที่ โชคดีอีกวันครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะ
สถานที่ท่องเที่ยวในไอซ์แลนด์ยังคงทำให้เราประหลาดใจกับสถานที่ใหม่ๆได้อยู่เสมอเลยนะครับคุณผู้ชมเห็นด้วยกับผมไหมครับส่วนตอนนี้สถานการณ์โควิด -19 ที่ยังระบาดอยู่คิดในแง่ดีครับให้ธรรมชาติเนี่ยได้พักผ่อนฟื้นตัวกันบ้างเพื่อรอพวกเรากลับไปท่องเที่ยวไปถ่ายรูปกันใหม่สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วต้องลาไปก่อนนะครับพบกับรายการบันทึกท่องเที่ยวได้ใหม่สัปดาห์หน้าเวลา 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มทางช่องททบ 5และฝากติดตามรายการบันทึกท่องเที่ยวทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ธนาคารออมสินได้จัดโครงการเสริมสร้าง และพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีชื่อว่าออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น โดยมีนิสิตนักศึกษาจากสถาบันอุดมศึกษาที่เข้าร่วมโครงการได้นำองค์ความรู้สมัยใหม่ มาบูรณาการกับภูมิปัญญา วิทยาการสมัยใหม่ และทรัพยากรท้องถิ่นครับ และตอนนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผลิตภัณฑ์ผลไม้แช่อิ่มอบแห้ง ภายใต้แบรนด์ผลไม้บ้านๆที่ได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย และเป็นหนึ่งในโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นครับ ผลิตภัณฑ์ผลไม้แช่อิ่มอบแห้ง ภายใต้แบรนด์ผลไม้บ้านๆของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มมิตรสัมพันธ์ ผลิตโดยใช้ผลไม้ท้องถิ่นตามฤดูกาลมาแปรรูปเป็นการเพิ่มมูลค่า และพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ขายได้ในราคาที่สูงขึ้นที่สำคัญนะครับ วัตถุดิบที่ใช้ทั้งหมดก็มาจากในชุมชนทั้งสิ้นครับ
จากที่แนวคิดที่เราคิดทำครั้งแรกนะคะ คือน้ำท่วมหมู่บ้าน เราก็เลยมีแนวคิดว่าเราน่าจะทำผลไม้พื้นบ้านเนี่ยเราก็เลยเข้าไปรับการฝึกอบรมจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน
ครับ
เพื่อจะเรียนรู้กระบวนการแปรรูปผลไม้ที่เรามีในพื้นถิ่นเราเนี่ยค่ะ พอเสร็จกลับมาแล้วเราก็มาต่อยอด พัฒนาต่อเนื่องมาจนเป็นผลไม้บ้านๆเนี่ยค่ะ
และถ้าหากคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะครับสนใจอยากอุดหนุนผลิตภัณฑ์ผลไม้แช่อิ่มอบแห้งสามารถติดต่อได้ที่ไหนอย่างไรบ้างครับ
ติดต่อที่ Facebook ของเรานะคะ แล้วก็เบอร์โทร 0985466998 ค่ะ ธนาคารออมสินได้จัดกิจกรรม ออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น โดยให้น้องๆจากมหาวิทยาลัยบูรพาสนับสนุนและก็ช่วยเหลือเรื่องการทำแพ็กเกจที่จะมาทำบรรจุภัณฑ์พวกผลไม้ต่างๆของเรานะคะ
และถ้าชุมชนไหนนะครับสนใจอยากเข้าร่วมกิจกรรมออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นกับธนาคารออมสินก็สามารถติดต่อมาได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม